สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พามาชมควายของ ลุงอ็อดนะครับ อยู่ สระบุรีนะครับ พี่น้องสวัสดีครับลุงอ็อดครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> แนะนำตัวอีกครั้งนะครับ
ครับผมนายอ๊อดแชมพุตาครับเกษตรกรแปลงใหญ่ของจังหวัดสระบุรีเนาะ อืม ก็
พิกัดที่นี่อยู่ตรงไหนนะครับ
พิกัดที่อยู่ที่นี่ก็คือตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยสระบุรีเนาะ
ครับ
อืมคือหน้าหน้าน้ำนี่จะไปจะอยู่บนนี้แล้วก็หน้าแล้งจะไปอยู่อำเภอบ้านนา
ติดกับ ครับ
เพราะว่าตอนตอน หน้าหน้าหน้าแล้งเราไม่มีหญ้าหญ้าเรามันแห้งก็ต้องลงไปอาศัยทุ่งนา
ครับ
เลี้ยง
ตอนนี้เหลือประมาณกี่ตัวครับลุง
ทั้งหมดเลยก็ประมาณร้อยหนึ่ง ประมาณนะประมาณร้อยหนึ่งตอนนี้อยู่ในฝูงนี่ประมาณหกสิบเพราะว่า สถานที่ตอนนี้มันมันมันน้อย น้อยเราก็แยกไปจ้างเขาเลี้ยงที่อื่นมั่งอะไรมั่ง มันก็
ครับ
<coughs> ต้องทำอย่างเงี้ยแหละเพราะว่าเนี่ยกินฟางมั่งเอาฟางให้กินแล้วก็เสริม ไอ้กินหญ้าแล้วก็เสริมฟาง
ครับ
เสริมฟางแล้วก็
ก่อนปล่อยเนี่ยนะครับ
ก่อนปล่อยปล่อย <coughs> เอ่อ คือคือเช้าให้กินฟาง
ครับ
เย็นให้กินหญ้าก็ต้องต้องต้องเป็นนิติกรรมอย่างนี้ถ้าเราไม่งั้นหญ้าเราก็จะไม่พอที่เรามันน้อย
ครับ ตั้งแต่เช้าเลยก็ให้ฟางไปก่อนนะครับ
ให้ฟางให้ฟางกิน
กี่ก้อนครับลุงครับ
ประมาณยี่สิบกว่าก้อนหกสิบกว่าตัวเนี่ยยี่สิบก้อนยี่สิบกว่า
ครับ
วันละยี่สิบกว่าก้อนถ้าเกิดดูถ้าเกิดว่าวันไหนถ้ามัน <coughs> กินหญ้าไม่อิ่มแล้วก็เสริมฟางให้เยอะอีกหน่อย
ครับ
ทีก็ถึงสามสิบก้อนอะไรเงี้ย ควายประมาณหกสิบตัวกินสองตัวต่อก้อนอะไรเงี้ย
หน้าฝนก็จะ
หน้าฝนก็จะลำบากนิดหน่อยก็ต้องใช้ฟางเสริมถ้าหน้าน้ำอย่างนี้เราไปใช้ฟางแต่หน้าแล้งเราไม่ต้อง
ครับ ครับ
เราไม่ต้องเราไม่ต้องใช้
แล้วก็ปล่อยกี่โมงครับลุงครับ
ก็ปล่อยไว้หน่อยประมาณ สองโมงเย็นเนาะปล่อยสองโมงเย็น
อ๋อบ่ายสองนะครับเริ่มปล่อยไป
บ่ายสองเพราะว่าเพราะหน้านี้มันไม่ร้อน
ครับ
ไม่ค่อยร้อนไม่เหมือนหน้าแล้งหน้าแล้งมันร้อนจะจัด ปล่อยไวก็ไม่ไหว
ครับ
หน้าแล้งเราเลี้ยงหน่อยเราก็ปล่อยสองเวลาเช้าแล้วก็ประมาณสักสิบโมงแล้วเข้าคอกแล้ว แล้วบ่ายสามโมงเราก็ปล่อยบางทีก็สี่สามครึ่งอะไรเงี้ยปล่อยกี่สองเวลา
ครับ
นี่เราปล่อยเวลาเดียวแต่ว่าเช้าแล้วให้กินฟาง เช้าแล้วให้กินฟาง
ของ ของลุงก็จะเป็นควายลูกผสมหมดเลย
แล้วลูกผสมก็มันมีเหมือนกันนะพ่อของตัวมันก็ให้ลูก ไม่นิ่งเนาะไม่นิ่งมันก็กลายเป็นไทยมันก็มี แล้วอีกอย่างหนึ่งควายลุงมันมัน มันมาจากควายไทย
ครับ
บางทีมันก็สลับไปอย่างมันก็บางตัวน่ะแม่มันเผือกพ่อมันดำไอ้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 ลูกออกมาดำแล้วก็ตัวดำมาทับบางทีลูกออกมาเผือกมันเผือกมามาจากพันธุกรรมที่มันเคยเป็นเผือกมาแล้ว
ครับ
อืมมันก็เป็นอย่างนั้น
เพราะตอนแรกเริ่มก็มาจากควายไทยใช่ไหมครับ
จากควายไทยเนี่ยแหละแล้วก็เอามูล่ามาใส่ตอนแรก
ครับ
พอมูล่ามาใส่แล้วก็โครงสร้างดีนะควายเขาเรียกควายไฮบริดไฮบริดแบบที่เดลต้าตองเขาพูดอ่ะควาย
ครับ
ผสมเนี่ยให้ดีโอ้เราโยเอ๊ะควายมันทำไมถึง ตัวนี้ให้ลูกดีจังให้ลูกดีจังมันมันผสมกัน
ครับ
แล้วเราก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็เอาพวก มูล่ามาใส่แล้วก็หลังมาก็มีจับมาใส่แล้วก็จับมาใส่ แต่เชื้อสายแม่มันก็มาจากควายไทย
ครับ
พอตอนหลังมามันก็มันเป็นควายไทยแล้วอย่างหนึ่งไอ้ควายพวกนี้ถ้ามัน <coughs> เป็นควายนมแล้วเนี่ย น้ำนมมันจะดีเพราะพวกมูล่ามันจะเป็นควายนม
ครับ
ออกมาลูกมันก็โตเร็วในระหว่าง ที่เราเคยเลี้ยงเป็นควายไทยมันสมัยก่อนอ่ะ ขวบหนึ่งกับกับควายลูกผสมเนี่ยขวบเนี่ยมันโตผิดกัน
ครับ
อืมโตผิดกันลุงเคยไปซื้อ ควาย เชื้อสายของเพชรอุดรก็อยากได้นะ
ครับ
ซื้อมาสองตัว เลี้ยงในปีหนึ่ง <laughs> ขาดทุนไปตัวละพันมันไม่โตได้แต่อ้วน
ครับ ครับ
เนี่ยผมนั้นมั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 นต้องเชื้อสายมันจริงๆควายยักษ์จริงๆถึงจะโต
ครับ
ถ้าควายชาวบ้านก็เลยก็ลาดมาแล้วก็ลูกหลานที่มัน เลือดชิดมาทับอะไรกันมันก็ไม่โตหรอก
นะครับ เดี๋ยวให้ลุงพาเดินดูควายหน่อยนะครับ นี่เป็นการจัดการ แยกคอกฝั่งนี้เป็น ยังไงครับลุง
อย่างเงี้ยเหรอ
ทั่วไปใช่ไหมครับ
ก็ก็ทั่วไปแหละ
อ๋อ เป็นแม่ลูกเป็นฝูงทั่วไป
ก็เป็นฝูงทั่วไป
นะครับ
อืมฝูงทั่วไป <coughs> ก็ เช้าก็ปล่อยเขามากินแล้วเดี๋ยวมันก็นอนพักพอบ่ายแล้วเราก็ปล่อยไป
ครับ
อืมแล้วก็ปล่อยไปทีนั้นไอ้ข้อควายนะข้อควาย
อ๋อพอควายอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ
เอออยู่ควายอยู่ข้างหลังแล้วก็ <coughs> ทางนี้ก็ตัวนี้ก็คือไอ้ เอามากักไว้
อ่ะฝั่งนี้นะครับ
แม่ควาย มันใกล้จะคลอดเพราะว่าไอ้ควายที่ใกล้จะคลอดเนี่ย
ครับ
ถ้าเราปล่อยไปก็ฝูงแล้วมันไปคลอดบางทีบางครั้งพอไปคลอดปุ๊บมันห่วงลูกมันมันไม่ห่วงลูกมัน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  ตามฝูงห่วงฝูงมามันก็ปล่อยลูกมันทิ้ง บางทีกว่าเราจะรู้ขึ้นมามันก็ นมมันก็ หายละมันก็บางทีเราไปเลี้ยงที่อื่นมันมันสลับที่กัน
ครับ ครับ
สลับที่บางทีวันนี้ไปทางทางตอนตกพรุ่งนี้ไปตอนออกแต่เกินไม่ออกตอนตกพอเราย้ายตอนออกสักวันสองวัน เราก็ไม่รู้ว่ามันออก มันก็เกิดความเสียหายเราก็กักไว้สักอย่างน้อยสักห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่ง แล้วก็เราค่อยปล่อยลูกแข็งแรงเราค่อยปล่อย
อ๋อ
เราก็ต้องรู้ด้วยว่าบางทีบางครั้งการที่มัน <coughs> ออกลูกแล้วบางตัวมันก็ปล่อยทิ้งไม่ไม่ไม่สนใจไม่เอาไม่ให้กินนมอะไรเนี่ย พอเราเข้าคอกนี้แล้วเราเราเราดูแลใกล้ชิดมันมันก็ รู้ว่าเออตัวนี้ไม่ลูกกินนมเราก็จัดการจับให้มันลูกมันกินนมอะไรเงี้ย
ก็ถือว่าลดการสูญเสีย
ต้อง ใช่ใช่ลดการสูญเสีย
นะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นท้องใหญ่หมดเลยเหรอครับ
คือถ้า ก็ <coughs> หลายตัวก็ค่อยๆค่อยๆคัดพอพอได้สี่ห้าวันพอลูกออกสี่ห้าวันแล้วเราก็ ปล่อยออก
เข้าฝูงไป
ปล่อยออก เออตามฝูงไปพอลูกมันแข็งแล้ว
ครับ
แล้วตัวไหนที่มันจะคลอดใหม่แล้วก็มาเปลี่ยนใหม่ ใส่ใหม่แล้วเราก็ มาก็จะเกี่ยวหญ้ามันกินแล้วก็เอาน้ำใส่ถังให้มันกิน
ครับ
เพราะควายพวกนี้มันมันมันอย่างนี้ เพราะว่ามีน้ำคลองเราสูบจากคลองแต่ว่าน้ำคลองมันจะไม่กินหรอกมันจะไปกินน้ำถัง
ครับ
เออมันก็มีนิสัยของมันอีกอย่างนึงเหมือนกัน <coughs> เนี่ย ถ้าเราไม่ดูแลอย่างนี้มันเกิดความเสียหายเยอะ
ครับ กว่าจะได้ลูกอะนะครับ
ทิ้ง เออกว่าปีหนึ่งปีละตัวเหรอเราคิดดูว่า <coughs> ทีนี้เราเราเราดูแลมันใกล้ชิดมันอย่างนี้มันก็โอเค
ครับ
ความสูญเสียก็อาจจะน้อยลงมาหน่อย ไม่มาก ก็ต้องต้องขยันนะเนาะ
ครับ
<laughs> ต้องขยัน
เดี๋ยวมาดูฝูง โอ้ อันนี้ชุด ลูกๆใช่ไหมครับ
เออมันก็ มีลูกมันมั่งลูกปีที่แล้วอะไรเงี้ยไง
ครับ
ปีที่แล้ว
แล้วการดูแลเรื่องโรคล่ะครับลุง ทำอะไรบ้างครับ
แต่ดูแลเลี้ยงลูกก็ต้องถ่ายพยาธิเนาะคือออกมาเนี่ยแต่ลุงเนี่ยถ่ายไวเพราะว่า
ครับ
สองอาทิตย์ลุงถ่ายแล้ว
คลอดมาสองอาทิตย์นะครับ
แต่สองอาทิตย์เพราะว่าถ้าเราถ้าเราเอ่อ ไปปล่อยมันสัก เดือนสองเดือนเนี่ยถ้าสองเดือนบางคนบอกโอ้ยสามเดือนหมอบอกบอกให้ถ่ายบอกถ้าสามเดือนก็ตายแล้วลูกควาย
ครับ
อืมเพราะว่าควายเนี่ยมันมันมีพยาธิตั้งแต่ในท้องนะ
มากับแม่นะครับ
มากับแม่ติดกับแม่มาเพราะว่า <coughs> พอลุงลุงเคยถ่ายเนี่ยสมัยก่อนไม่ได้ถ่ายแม่ถ่ายแต่ลูกสองอาทิตย์เนี่ยลูกโอ้โหพยาธิออกบานเลย
ครับ
ติดจากแม่มันเราก็ต้องถ่าย ถ่ายแล้วหกเดือนถ่ายอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายสองครั้งแล้วต่อไปเราก็พอโตแล้วเราก็ฉีดแต่เล็กๆต้องกรอกนะเพราะว่าถ้าเราไปฉีดเนี่ยตับมันจะเสียควายควายเล็ก
ครับ ครับ
ไม่ดีต้องต้องกรอกกรอกมันเข้าจุดนึงนะเข้าเป็นท้องมาแล้วก็พยาธิก็ออกเลย การเจริญเติบโตก็ดีกว่ากันถ้าเราไม่ถ่ายเนี่ยเดี๋ยวก็ อยู่ไม่นานหรอกตาย
ไม่โตนะครับ
ไม่โตแล้วก็ตายด้วยตัวก็ตายผอมลงผอมลง
อ๋อ เรื่อง โรคล่ะครับ ปากเท้าเปื่อยอย่างเงี้ยครับ
ถ้าป่วยเราก็ฉีดเดือนเออหกเดือนครั้ง นะแล้วก็หกเดือนครั้งพอคอบวมก็ปีละครั้ง
หกเดือนครั้งหนึ่งนะครับ ครับ
พอบวมแล้วก็เลือกเอาไอ้ที่มันเป็น นางๆเนาะตัวมีนางๆที่เหลือสองขวบที่มันไม่ไม่ท้องอ่ะ
ครับ ครับ
เพราะคอบวมนี่ถ้าถ้ามันท้องแล้วมันจะ <coughs> เกิดอาการแท้งอย่างตัวผู้ที่เราก็ฉีดได้
อ๋อห้ามฉีดนะครับถ้าถ้าวัวท้องไม่ไม่ควรฉีด
ห้ามฉีดห้ามฉีด เออไม่ควรฉีด
นะครับ
อืม
ก็ฉีดวัวไอ้ควายนางกับตัวผู้นะครับ
ใช่ใช่ควายนางกับตัวผู้หรือตัวไหนที่มันไม่ท้องเราออกลูกมาแล้วเนี่ยยังไม่เป็นสัตว์เราก็
กับ อ๋อแม่ลูกที่คลอดลูก
ฉีดได้ เขาลูกออกมาใหม่ๆอาจจะก็ลูกสักเดือนนึงอะไรเงี้ยฉีดได้ละ
ครับ
อืมฉีดได้
ปะครับเดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูหน้าคอกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็น่าจะปล่อย
เออเดี๋ยวพักมาปล่อย
นี่นะครับ เดิน อ๋ออันนี้เครื่องสับหญ้า
ครับเครื่องสูบหญ้าเวลานั้นเราก็ <coughs> อย่างควายไม่รู้อ่อนอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็มีหญ้าป่าหญ้าเราก็ตัดหญ้ามาให้มันกิน
อ๋อเป็นหญ้าเนเปีย
ป่าหญ้าในเปีย
นะครับ พื้นที่การปล่อยก็ พอมีนะครับ แต่ว่าน้ำเยอะนะครับลุง
เออ
นี่นะครับ มุมนี้จะชัดหน่อยนะครับ
อืมถึงถึงเวลาพักก็นอนพัก
ช่วงนี้ราคาเป็นยังไงครับลุง
ราคาก็ไม่เคยดีแต่ว่าเราก็
ครับ
<coughs> คืออย่างที่เคยลุงเคยพูดนะว่าเอาวิกฤตเป็นโอกาสวิกฤตเมื่อไหร่มีวิกฤตต้องมีโอกาส
ครับ
คือโอกาสยังไง <coughs> การที่เราควายมันถูก ช่วงเนี้ยเราก็ไม่ขายซะ บางคนเอ้าไม่ขายแล้วเงินไหนไม่ใช้เราก็ตัวผู้เราขายตัวผู้ไปถึงมันจะถูกหน่อยเราก็เอาเงินพอได้ใช้มา
ครับ
พอมันแพงปุ๊บ เนี่ยลุงตอนนั้นลุงมีตั้งสองสามร้อยนะ
ครับ
ลุงขายช่วงช่วงราคาดีๆอ่ะ
ตอนมาใหม่ๆนะครับ
เออตอนนั้นอ่ะคราวนี้เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อไอ้เมื่อสองวันพวกโทรมาว่าไงที่ว่าด้วยพ่อนะ ก็ เป็นไงราคาควายตัวราคาควายตัวนี้ไม่ดีหรอกพี่แล้วว่าเนาะก็เสร็จเขาบอกว่า
ครับ
แม่พี่ว่าจะหาเงินใช้หรอตอนนั้นให้แม่ละแสนกลัวจะหมด ไม่ขายไม่ขายตอนนี้จะหาเงินสักแสนหนึ่งหาลำบากจังเลยก็บอก
<laughs>
<laughs> คือต้องเราเอาวิกฤตเป็นโอกาส <coughs> เกิดควายมันถูกเราจะขายก็ขายที่เขาพูดตรงนี้เราเก็บไว้พอราคามันดีขึ้นมาเราขายมันก็ได้ตังค์
ครับ ครับ
บางคนนะเขาบอกว่าเอ้ยตอนนี้ควายราคาถูกจังเลย เพราะว่านะ ขายควายไม่ได้เราก็ถามว่าเอ๊ะเด็กแกขายทุกวันหรือว่างั้น จะมีควายกี่ตัวเดี๋ยวก็ขายหมดว่างั้น
<laughs>
ค่อยๆใจเย็นๆมันเป็นมันเป็นวัฏจักรอยู่ละ แต่ก็ลุงเลี้ยงมาเนี่ยเดี๋ยวก็ถูกเดี๋ยวก็แพงเดี๋ยวก็ถูกเดี๋ยวก็แพง
ครับ
แล้วเนี่ยประมาณอีกสี่ห้าปีอ่ะลุงก็คิดว่าเดี๋ยวก็แพง
อ๋อเดี๋ยวจากฝูง ประมาณแค่นี้เดี๋ยวก็เพิ่มเป็น ร้อยสองร้อย
เออก็เอาเอางี้กันเกิดห้าปีก็เอาปีละสิบตัวก็ห้าสิบแล้วเอา
ครับ
ใช่ไหมล่ะเนี่ยเอาจากร้อยก็ไปร้อยห้าสิบแล้ว
ครับ
อืม นี่เราก็อย่างเงี้ยเอาวิกฤตเป็นวิกฤตเป็นโอกาสแล้วก็เก็บเอาไว้ขายพระตัวผู้ทีนี้เก็บไว้ เพราะตัวเมียราคามันดีกว่าตัวผู้ตัวผู้ราคามันก็ดีและอีกอย่างนึงมันก็ อยู่มากก็จะชนกันอะไรกัน
ครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับ
คือ อืมก็ควายมันกินหญ้ามันจะไปเดือดร้อนอะไรล่ะใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันไม่เหมือนหมูเหมือนไก่เออเอ๊ะต้องเอา มันไปซื้ออาหารไม่ใช่ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออนี่เราก็ ขาย ก็ก็ก็ดีอย่างดีกว่าอย่างอื่นอย่างอื่นมันต้องซื้ออาหารเลี้ยงมันนี่กินหญ้ากินฟางฟางอาจจะซื้อมั่งแต่ว่าราคาก็ไม่แพง คือคือคือจับต้องได้ราคานะฟางอะนะ
ครับ
เออมันก็ กินง่ายเดี๋ยวควายก็กินง่ายอะไรก็กินหมด <laughs> อืม
ถือว่ากินกินง่ายกว่าวัวนะครับ
อืมกินง่ายกว่าวัววัวโอ้ยมันกินยากเดินอะไรเงี้ย ควายกินง่ายกินง่ายอยู่ง่าย
ครับ
อืม ไอ้ แล้วควาย <coughs> เวลาอ้วนมันมีเยอะ
ครับ
วัวนี่เวลาพอเจอฝนเจออะไรขึ้นมาแฉะขึ้นหน่อยก็ไม่อยากกินหญ้าแล้วไม่อ้วนละ ควายนี่กินได้ทุกรับได้ทุกสภาพแล้งก็ได้น้ำก็ได้ ได้หมดอ่ะ ก็ ก็ดีนะพูดถึงว่าเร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 าเข้าใจเข้าใจมันว่าคือไม่ใช่ ว่าพอถูกแล้วโอ้ยขายแม่งเหอะขาดทุนก็ขายไม่ใช่
ครับ
อืม
ถ้าคนคิดจะเลี้ยงจริงๆนะนะครับ
เออต้องต้องซื้อตอนเขาอยากขายนะ
ครับ
ขายตอนเขาอยากซื้อ
ครับ
ถึงจะได้ตังค์ ต้องทน ต้องทนไม่ได้หรอกเลี้ยงพวกนี้ไปใจร้อนไม่ได้มัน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 น้ำซึมบ่อทรายน่ะมันค่อยๆมามันเอง
ครับ
เดี๋ยวที่เราไม่รู้ถามว่าเราเลี้ยงไปสักสี่ห้าปีแล้วเราขายที จะได้ตังค์มันก็ได้ตังค์
ครับ
อืมแต่ต้องทนหน่อยเท่านั้นเอง ไม่ใช่เลี้ยงวันพรุ่งนี้วัน <coughs> ไปขายแบบ ซื้อแตงซื้อผักถั่ว มะเขืออะไรงั้นไม่ใช่ ควายเนี่ยแล้วเรา มันได้เปรียบตรงที่ว่าพรุ่งนี้ไม่ขายก็ไม่เป็นไร
ครับ
อืมเรารอไว้ก่อน
ไม่เน่าไม่เสียนะครับ
เออไม่น่าไปเสียไม่มีต้องเพิ่มออกมาเนอะเลี้ยงไปเดี๋ยวก็ออกลูกมาเพิ่มมาอีก
ครับ
อืม เหมือนน้ำซึมบ่อทรายเราเราคิดว่า คนน่ะที่ที่เขาเลิกเลี้ยงน่ะเพราะอะไรเพราะว่า เขาไม่รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ย จะมีรายได้แล้ว วันละกี่บาท นะ <coughs> คือเช้าออก เย็นเข้าเช้าออกเย็นเข้าเอ๊ะไม่เห็นได้อะไรเลยอืม
อ๋อ
คราวนี้ลองคิดอย่างนี้ดูว่าควายมันเกิด
ครับ
อ่า มาแล้วเนี่ยเอาเราเอาแค่ น้ำหนักมันขึ้นวันละกิโล กิโลละร้อยแล้วถ้าสิบตัวเราเป็นพันไหมล่ะ
ครับ
อืมเราคิดอย่างนี้สิ
วันละกิโลได้อยู่แล้วนะครับ
เออวันกิโลได้อยู่แล้วแล้วเราคิดว่ากิโลละร้อยเอาเราได้ไหมวันละพัน
ครับสิบ
ถ้าเราไม่ให้อาหารมันเนี่ยอาหารไม่ต้องหักเออหักค่าเลี้ยงค่าอะไรไปค่าแรงเรายังไงเราก็ทำงานอยู่แล้วเนี่ยทำงานได้วันละพันถามว่ามันเดือนละก็ต้องสามหมื่นแล้วแล้วไม่ได้ทุกวัน
ครับ ต้อง
เขาบอก
ต้องคิดให้เป็นนะครับ
เออคิดให้เป็นบอกอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้
ครับ
อืมหลักหลักหลักคิดนะอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้
หลักคิดในการเลี้ยงควายนะครับ
เอออยู่ให้เป็นอยู่ยังไงอืมเย็นให้พอเออมันถูกกูก็เลี้ยงไว้เออถูกแล้วก็เลี้ยงไว้รอให้ได้รอจนราคาดีเราก็ขายได้ตังค์แล้วนี่ลงไป <coughs> ขายไปตั้งเยอะเนี่ยมันราคาตอนราคาดีๆ
ครับ ผมเมื่อก่อนฝูงยังใหญ่นะครับ
เออก่อนตั้งสองสามร้อยตัวนู่น
ขายอย่างเดียวนะครับ
ขายอย่างเดียว
ชี้เอาเลย
<laughs>
ไม่มีหวง ช่วงนี่แหละนะครับ สำหรับคนที่เลี้ยงมานานแล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าช่วงไหนที่เหมาะสำหรับที่จะขายควายนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือช่วงที่มีคนมาถามซื้อ
อืมบอกซื้อตอนเขาอยากขายอะ
นะครับคือ ครับ
ขายตอนเขาอยากซื้อ
นี่นะครับ
ขายเฮ้อะขายเฮ้อะ ทีให้ตัวหนึ่งสองแสนสามแสนบางทีโอ้ยเลี้ยงควายมาตั้งลุงจะแก่ตายอยู่แล้วไม่เคยขายได้ตัวละแสนสองแสน
ขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียวบอกบอก
<laughs>
บอกลุงพูนบอกขายพูนขายโอ้โหเลี้ยงควายมาตั้งนานสมัยก่อน <coughs> แม่ควายใหญ่ขายตัวละห้าหมื่นดีใจแล้วพวกเขาหาว่าเรา
ครับ
<coughs> คุยบอกไม่รู้ได้ราคาขายแบบนั้นที่ลุงก็รอเนี่ยรอไว้ตอนนี้ใครก็บอกไปถูกก็ถูกก็ถูกไปดิ
ถูกก็เลี้ยงเหมือนเดิม
ก็เลี้ยงเหมือนเดิมเนี่ยตัวผู้ลุงก็มีเดี๋ยวลุงก็คัดตัวผู้ไว้ใช้เงินไว้ใช้
โอ้ขายเฉพาะตัวผู้แต่ละปีนี่ก็
ใช่ใช่
พอใช้แล้ว
อืมก็พอได้พอได้พอพออยู่ได้ไงแล้วก็แล้วก็
ครับ
<coughs> ขายยกตัวผู้แล้วก็พอช่วงจังหวะที่มันแพงเราก็ขายตัวเมียละอันนี้
ครับ
ตัวเมียแพงเราก็ขาย
นี่แหละนะครับพี่น้อง การ การใช้ชีวิตในการเลี้ยงควายนะครับ ต้องรู้จักเวลาซื้อเวลาขายนะครับ ต้องใจเย็นจริงๆนะครับ
อยู่ให้เย็น อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้
เราจะสบายนะครับ
ต้อง อืม
ตอนนั้นมาโอ้โหฝูงยังใหญ่นะครับ ลุงบอกห้าหมื่นขายหมด
อืมแล้วก่อนห้าหมื่นขายหมด
<laughs> ชี้เอาเลยนะครับ
เที่ยเลย
ไม่มีหวง
ตอนหลังมาตัวละแสนเที่ยเลย
ครับ พอได้ราคาขายอย่างเดียวนะครับ
ขายอย่างเดียว
อันนี้ก็เหลือ ที่เขาคัดไปแล้วนะครับ
ครับไปแล้วคือคือเราเราพัฒนาพ่อมัน
ครับ
ควายเนี่ยมันไม่จำเป็นบางทีอ่ะ ที่มันเล็กนะบางตัวที่มันเล็กเพราะว่า เมื่อก่อนเราตะกอไว้เยอะตะกอมันก็มาทับ
ครับ
ทับลูกออกมามันก็เล็กๆ
ครับ
แต่ว่าพันธุกรรมของเราเมื่อก่อนมันใหญ่เพราะลุงเคยไว้ตัวหนึ่งตอนนั้นเล็กๆไอ้แม่มันแก่มากชื่อแค่แค่ ดูที่ว่าเราก็อยากจะลองเนาะควายตั้งเยอะตั้งแยะไม่ขายหรอกดูมึงที่มึงจะออกลูกได้ไหม โอ้โหออกลูกมางามอย่างก็ดาว
ครับ
ลูกมันเป็นควายเหล่าใหญ่เนาะ นี่ลุงถึงบอกลุงไม่กลัวไม่กลัวหรอกลุงเบี้ยวเขาบอกว่าเออมึงขายควายใหญ่ๆหมดกว่านะ
ครับ
บอกไม่เป็นไรเราเดี๋ยวมันก็โตขึ้นมาเราพัฒนาพ่อมันให้มันดีเหอะ
เดี๋ยวมันก็โตอีก
ควายเนี่ยพัฒนาเออเดี๋ยวมันก็โต
เพราะ ตอนแรกก็เริ่มมาจากควายไทยเล็กๆ
ก็ใช่เออควายไฟเล็กๆแล้วก็พ่ออยู่พ่อมูล่ามาใส่คราวนี้พอน้ำนมมันดีพอน้ำนมมันดีมันก็
<laughs> ครับ
โตใช่ไหมล่ะอาหารมันพอมันก็โตนมดีพอโตแล้วก็ <coughs> เราก็มาทีหลังเราก็พัฒนาพ่อใหญ่ๆแม่ออกมาใหญ่ๆก็ใหญ่
ครับ อีกสี่ห้าปีราคาเดี๋ยวก็ขึ้น แล้วก็พัฒนาลูกควายรอขาย
ใช่ใช่ เออพัฒนาลูกควายรอขายตัวไหนที่มันเป็นเหล่าใหญ่เราก็คัดเอาไว้เนี่ย
ครับ
เนี่ยอย่างนี้ตัวนั้นเนี่ยตัวนี้เดินเนี่ยขวบหนึ่งควายขวบหนึ่ง
ครับ
เนี่ย เราก็เริ่มพัฒนาแล้วแม่มันตัวกระดิ่ง
คัดไว้ทำสายนะครับ
เอาไว้นี่ไปทำไปทำสาย ไอ้เล็กๆมันก็มีแต่เพราะว่ามันบางทีเมื่อก่อนเราก็ปล่อยไว้เนาะ ขายไม่ได้เราก็ปล่อยไว้ต้องพูดมัน
ครับ
ผสมกันแล้วมันก็เป็นเลือดชิดอะไรเงี้ยมันก็เล็กๆ
ครับ
แต่พอได้พ่อใหญ่กันมามันก็ไม่เล็กหรอก ก็ใหญ่
เพราะน้ำนมมันดีอยู่แล้วนะครับ
เออน้ำนมดีอยู่แล้วควายพันนี้
ลุงเบี้ยวไม่รู้เป็นยังไง
แต่เรา
ช่วงนี้ไม่ได้ไปหากันอีกสักทีนะครับ
<laughs> เขาก็อยู่เขาสบายสบายอืมอยู่ก็สบายสบาย
แต่พอเดินไปดูพ่อควายนะครับ ฝั่งนู้น มีลวดไหมครับ มีไฟไหมครับเนี่ย พาเดินไปดูใกล้ๆพ่อควายนะครับ
ไอโนก็เคยเจอมึงอยู่หรือ
และใครนะครับ
ไอโนคืออยู่วัดตะพูนอ่ะ
ครับ
ไอโนเนี่ยแหละอยู่วัดตะพูน ไอโน
แป๊บหนึ่งนะพี่น้อง หลอดก่อน นะครับ
ระวัง
โอ้ใหญ่บึกเลยนะครับ
ก็ตัดหญ้ากินแล้วมันเป็นจ่าฝูงก็กินหญ้าตัวเดียวที
ครับ ตอนนี้ก็มีแต่ลูกเขาเลยใช่ไหมครับ
ก็ก็มีมีลูกเขามั่งมีลูกเขามั่ง
<laughs> โอ้หลายนะครับพี่น้อง อ๋อปล่อยลงข้างล่างนี่แหละครับลุง
เออปล่อยข้างล่างข้างล่างมันมีมีน้ำมีร่ม
ครับ
มีน้ำมีร่มก็ปล่อย
โอ้ตัวผู้เยอะนะครับเนี่ย
เออตัวผู้เยอะ มันลงว่าอากาศมันร้อน เวลามันผสมแล้วอากาศมันร้อนตัวผู้เยอะผู้บานเลย
ครับ ตัวผู้นี้ขายยังไงครับลุง
ก็ตอนนี้ยัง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 ไม่บอกราคาหรอกเพราะว่ามันมันราคามันโอ้โห
ราคาไม่ค่อยดี
ราคาไม่ดีมากเลยตอนนี้ ก็ ปล่อยไว้ก่อน
นี่นะครับ ตัวนี้ก็ตัวผู้นะครับเนี่ย
ผู้ทั้งนั้นเยอะเลยผู้เยอะเลยปล่อยไว้ก่อน
ครับ เดี๋ยวผมพาเบิร์นะครับ
นี่ก็ผู้เนี่ย
<laughs> เห็นตัวผู้เยอะเลยนะครับ
อืมผู้เยอะผู้เยอะ
ก็ ขายไม่ได้ก็เอาขายไว้พอใช้นะครับ
ก็ขายขายพอใช้ไปก่อน
ลุงฝากถึงมือใหม่นะครับ ลุงที่คิดอยากจะเริ่มเลี้ยงอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ต้อง
ไอ้ <coughs> มือใหม่ที่คิดจะเริ่มเลี้ยงอะนะ คือเราต้อง ต้องใจเย็นให้พออย่างที่ลุงว่าเย็นให้พอรอให้ได้นะ
ครับ
อืม คือ เราอย่าไปตามกระแสเขา
ครับ
ตามกระแสเขาโอ้โหตอนนี้ควายแพงตัวละโน้นเท่านี้คิดว่าลูกออกมาจะได้เท่านี้ พอราคามันตกแล้วมันไม่ได้
ครับ
นะมันไม่ได้อย่างอย่างก็ เราจะขาย ลูกมันถ้าราคาสองแสนน้ำแสนอย่างที่เขา ที่เขาเคยคนที่เขาขายได้แต่ราคาตกตอนนี้คนที่เขาขายได้ก็ขายไม่ได้
ครับ
เราก็ต้องทำเนี่ยซื้อควายพื้นๆเนี่ยราคาที่มันไม่ราคาไม่ไม่ไม่แพงจนเกินไป ถือไปเลี้ยงแล้วก็หาพ่อพันธุ์ที่มัน มันดีๆมาผสม นะ
ครับ
มาผสมอย่างลุงทำเนี่ยสมัยก่อนลุงก็เป็นควายไทยเลยละ เป็นควายไทยละพอ พอเอาพ่อมูล่ามาใส่ แล้วก็มันมันก็มาดีแล้วก็มีน้ำนมนะ
ครับ
นมแล้วก็โตเร็ว เนี่ย คือเราค่อยๆต่อยเต้าไต่เต้าไปไม่ใช่ แบบแบบ กระต่าย นะเปรียบเทียบเหมือนกระต่ายกระเต่า
ครับ
เต่าค่อยๆไปค่อยเดินไปแต่อายุไปร้อยปี แต่กระต่ายเนี่ยแปดเก้าปีมันตายแล้ว
ครับ
วิ่งไวก็ตายแล้วเนี่ย คือเปรียบเทียบเหมือนว่าถ้าเรา ทำให้มัน แบบพื้นๆไปเนี่ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป มัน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 จะอยู่รอดแต่ถ้าเราไปโดดข้ามโอ้โหซื้อตัวละล้านตัวละสองแสนสามแสน
ครับ
ห้าตัว แสนห้าตัวล้านอย่างเงี้ย สิบตัวล้านอย่างเงี้ย สิบตัวล้านก็ยังพอพอได้นะแต่ว่าถ้าไปอย่างตัวละล้านอย่างเงี้ยตัวสองล้านสามล้านมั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 นไม่ไหวมันสู้ไม่ไหว
มันเกินไปนะครับ
มันเกินเกินตามความเป็นจริงไป
ครับ
เพราะเราเราเรา <coughs> เราเพิ่งเริ่มใหม่พูดง่ายๆทั้งมือใหม่เราเป็นคนเริ่มใหม่มันไม่ใช่คนอย่างที่เขา
ครับ
เออ เขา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 เหมือนก็ ของขึ้นห้างแล้วเออ
ครับ
เรา <laughs> เรามันยังร้านค้า <laughs> อย่างตลาดนัดอยู่อย่างเงี้ยเราเราก็ต้อง ค่อยๆค่อยๆเดินเพราะงั้นเถอะ
ครับ
เราจะไปเดินตามเขาเออเขาไปขนาดนั้นแล้วขนาดนี้แล้ว เนี่ยบางทีเราถ้าเราไปไปกับเขาไม่ได้เราก็ แย่นะ เรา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 จะไปไม่รอด
ครับ
อย่างโบราณเขาว่าช้างขี้อย่าไปขี้ตามช้าง <laughs> บอก
พอเราซื้อเลี้ยงตอนนี้ก็กว่าจะได้ขาย ก็อีก สามสี่ ปี ห้า ปี
ใช่ใช่ใช่แล้ว
นะครับ มันก็
แล้ว
ช่วงวัวควายลงพอดี
ใช่ใช่เรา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 อย่างที่ลุงว่าคือซื้อตอนก็อยากขายขายตอนก็อยากซื้อ
ครับ
คือเราเราเราไม่ต้องไป <coughs> เอาอย่างเขาหรอกเพราะว่าบางทีบางครั้งคนเขา ดังแล้วอย่างอย่างไอ้ลุงติ๊กเนี่ยอย่างนั้นเขาขึ้นห้างแล้ว
ครับ
<laughs> ขึ้นห้างแล้วอย่างเราถือธรรมดาก็เลี้ยงธรรมดาไปเลี้ยงขายเอาเนื้อไป อย่างนั้นดีกว่าเพราะว่า <coughs> ถ้าเรามัวไปอย่างนั้นเกิดไอ้ทุนเราก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเกิดเราไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาแล้วมันมันมัน
จะ
มันไม่ได้ดังใจเราหรอก
ครับ
ไหนดอกเงินไหนอะไรต่ออะไรยุ่นวาย ค่อยๆเลี้ยงนี่ลุงก็เลี้ยงมาเพิ่มมาเริ่มมันจากสองตัว
ครับ
แต่อาศัยว่าเลี้ยงมานาน
ต้องใช้เวลานะครับ
ใช้เวลาใช้เวลาใช้ความอดทน
ทุนน้อยก็ต้องใช้เวลานะครับ
ใช่ใช้เวลา มันมันพวกนี้มันมัน มันไม่ได้เสียหายนะ
ครับ
มันเพราะมันการเลี้ยงควายเนี่ยขอให้มีพื้นที่มีหญ้า อยู่ได้ <coughs> พวกนี้มันมันกินของเหลือใช้กินฟางกินหญ้ากินวัชพืช เนี่ย ถ้าเราไป เลี้ยงพวกสัตว์พวกที่มันเลี้ยงมันกินอาหารอ่ะ ถ้าเกิดมันขายไม่ได้เราจะเราจะแย่
เพราะเราต้องซื้อให้กินตลอดนะครับ
อืมเราจะซื้อกินตลอด ไม่ได้หรอกอย่างหมูเนี่ยกูอีกกูอีก <laughs>
<laughs>
กินควายนี่ กินฟางฟางให้กินฟางกูกินฟางให้กินหญ้ากูกินหญ้า
นะครับ เดี๋ยวให้ลุงฝากช่องทางการติดต่อครับลุงครับ เบอร์โทร
เอ่อ เบอร์โทรก็ ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สามแปดห้าห้าเก้าสี่สี่ เนาะ
ครับผม
มีเบอร์เดียว
เบอร์เดียวเลยนะครับ
<laughs> เบอร์เดียวเลยโดนโดน
Facebook ล่ะครับลุง
เฟซบุ๊กก็ ออชั่นภาษา
นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ
ภาษาไทยภาษาไทย
ใคร สนใจสอบถามปรึกษาก็ติดต่อมาคุยกันได้
ได้ ได้ได้ตลอดได้ตลอด
ครับ
ต้องการอะไรต่ออะไรเงี้ยบางที <coughs> มีปัญหาอะไรเช่นว่า ควาย มดลูกไหลทำยังไงอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่คลอดทำยังไงเนี่ยคือปรึกษาได้ตลอดเพราะว่า <coughs> ปกติแล้วลุงลุงทำเอง
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาศัยหมอหมอโอ้โห บอกพี่ออสผมอยู่นี่อยู่นี่แล้วก็โอ้โหทำไงวะ ก็ลงมือทำเองทำเองตอนหลังก็ไม่ได้อาศัยหมอหรอก
ครับ
หมอไม่อยู่ก็ อาศัยทำเองเอา มันมันสบายใจดี
ต้อง
การที่พึ่งคนอื่นสู้พึ่งตัวเองไม่ได้
ครับ
อืมพึ่งตัวเองดีกว่า
รอแต่หมอก็ไม่ไหวนะครับ
หมอเราไหวหมอเขาก็งานเยอะเขาไม่เขาไม่มาหรอกงานเขาเยอะบางทีอ่ะอยู่ก็อยู่ไกลมั่งอะไรมั่ง
ครับ <laughs> คนอาจจะรอได้แต่ควายรอไม่ได้นะครับ
ใช่ใช่ควายเราไม่ได้หรอกเพราะว่าบางทีมดลูกไหลอย่างเงี้ย
ครับ
ไปรอได้ยังไงมดลูกไหลเดี๋ยวลมเป่ามาเดี๋ยวก็มดลูกก็เสียอะไรเงี้ย
ครับ
จะเป็นต้องเย็บเองอะไรเองทำคลอดเองบางทีก็ บางตัวออกผิดลูก
ครับ
เนี่ยเราก็ต้องช่วยมันอะไรมัน ปรึกษาได้เอ๊ะควายท้องอืดเป็นยังไงควายอย่างนี้เป็นยังไงอ่ะ ให้คำปรึกษาได้ไม่ใช่หมอแล้วก็ไม่หมอแต่ว่าอาศัยว่า
ประสบการณ์
ประสบการณ์ที่เลี้ยงมานานเลี้ยงมาสามสิบกว่าปี
ครับ
เลี้ยงสามสิบกว่าปี
ป่ะนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณลุงอ๊อดมากๆนะครับผม
ครับ
ก็ห่างหายกัน โอ้โห ไม่ได้มาเจอกันนานนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ